ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ 17 เดือนที่ 9 ในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อพูด และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 13 และเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกับที่เขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าเชื่อ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด เราก็เชื่อ ฉะนั้นเราจึงพูดด้วย 2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 13 พี่น้องคะ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 บรรยายถึงคนเหล่านั้นที่อยู่ในหอเกียรติยศแห่งความเชื่อไว้อย่างสวยงาม และสร้างแรงบันดาลใจ พระคัมภีร์กล่าวว่าชายหญิงเหล่านี้ฝึกและวางกรอบโลกของพวกเขา ยุคสมัยของพวกเขาด้วยความเชื่อ ยกตัวอย่างเช่น การถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าของอาเบล เป็นการกระทำแห่งความเชื่อ โดยความเชื่อ อาเบลจึงนำเครื่องบูชาที่ดีกว่าของคาอินมาถวายแด่พระเจ้า โดยความเชื่อนั้น ท่านได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าทรงรับรองของถวายของท่าน แม้ว่าอาเบลตายไปแล้ว แต่โดยความเชื่อท่านจึงยังพูดอยู่ อาเบลไม่ได้กำลังทำพิธีด้วยการใช้ปากที่หุบอยู่ ไม่ อาเบลพูดอะไรบางอย่าง ซึ่งทำให้แม้แต่ในความตาย เลือดของอาเบลก็ยังพูดอยู่ คำกล่าวสารภาพของอาเบลคืออะไรกันแน่ แน่นอนที่สุดว่าจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่บรรดาอัครปิตาคนอื่นๆกล่าวสารภาพ พระคัมภีร์กล่าวว่า พวกเขากล่าวสารภาพว่าพวกเขาเป็นคนแปลกถิ่นในโลก คนเหล่านี้ทั้งหมดตายในขณะที่ยังมีความเชื่ออยู่ และยังไม่ได้รับสิ่งต่างๆที่ทรงสัญญาไว้ แต่พวกเขาก็สังเกตเห็นแต่ไกล และรอรับด้วยใจยินดี และยอมรับว่าพวกเขาเป็นคนแปลกถิ่นที่ท่องเที่ยวไปในโลก พี่น้องคะ สิ่งสำคัญคือพวกเขาพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อ สิ่งนี้ช่วยให้เราเรียนรู้ว่าพวกเขาสร้างสรรค์และสร้างเวลาของพวกเขาอย่างไร พวกเขาพูดถึงอนาคตของพวกเขา นั่นคือพวกเขาพูดว่าสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้น และทำทุกสิ่งโดยความเชื่อ วิญญาณแห่งความเชื่อแบบเดียวกันนี้กำลังทำงานในเราในวันนี้ เราเชื่อดังนั้นเราจึงพูด ความเชื่อเป็นคำนามของการเชื่อ เชื่อเป็นคำกริยา ความเชื่อของคุณถูกสำแดงให้เห็นในคำพูด ที่ขับเคลื่อนให้คุณลงมือทำ คุณไม่สามารถเชื่อและเงียบได้ แม้แต่ในอาณาจักรด้านลบ อาณาจักรของซาตาน พวกมันก็ใช้หลักการเดียวกัน เนื่องจากเป็นหลักการฝ่ายวิญญาณ ถ้าพวกมันไม่พูด พวกมันก็รู้ว่าจะไม่เกิดขึ้น นั่นไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่ 11 ข้อที่ 23 หรอกหรือว่า พระองค์ตรัสว่าคุณจะมีในสิ่งที่คุณพูด เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่าจงลอยลงทะเลไป และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ พี่น้องคะสุดท้ายนี้จงเป่าประกาศถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเชื่อ และครอบครองโลกของคุณ สรรเสริญพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระคำกำลังมีชีวิตและเกิดผลในตัวฉัน ด้วยการสร้างความเชื่อในตัวฉัน เพื่อให้ดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะในพระคริสต์ ฉันเชื่อดังนั้นฉันจึงพูด ฉันพูดถึงความเข้มแข็ง ชัยชนะ ความมีชัย สุขภาพและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของฉัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า ความเชื่อแสดงให้เห็นในคำพูดที่เป็นการขับเคลื่อนด้วยการลงมือทำ ไม่ใช่ความเชื่อที่เป็นความเงียบ พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าได้หนุนใจถึงเครื่องบูชาที่พระเจ้ายอมรับ คือชีวิตของอาเบลที่อุทิศตัวและเชื่อฟังพระเจ้า พระคำของพระเจ้ายังเน้นย้ำว่าผู้ที่หันจากความชั่วทั้งในคำพูดและการกระทำและแสวงหาสันติภาพจะได้รับประสบการณ์คือชีวิตที่เต็มไปด้วยพระพร ความโปรดปรานของพระเจ้า การสถิตอย่างใกล้ชิดของพระเจ้า พร้อมด้วยความช่วยเหลือและพระคุณของพระองค์ และคำอธิษฐานของผู้เชื่อนั้นได้รับคำตอบจากพระเจ้าเสมอ พี่น้องคะจงฝึกและวางกรอบโลกของคุณด้วยถ้อยคำที่ถูกต้อง เป็นคำกล่าวสารภาพตรงตามพระคำของพระเจ้า ตามที่พระองค์ได้ทรงเปิดเผยไว้ พี่น้องคะ คำกล่าวสารภาพของเราเป็นการเปิดเผยถึงอนาคตของเราในวันพรุ่งนี้ วันถัดไป เดือนหน้า และปีถัดไป เป็นอนาคตที่เราจัดเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้ว่าเราต้องการให้อนาคตของเราเป็นอย่างไร จงใช้ความเชื่อของคุณโดยการลงมือทำในทุกๆวัน กล่าวคำสารภาพด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเชื่อว่าคุณครอบครองบนโลกใบนี้ในฐานะลูกของพระเจ้าอย่างไร เพราะคุณมีเสรีภาพที่จะรับและตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นได้โดยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่จะมีความตระหนักและเข้าใจถึงสิทธิอำนาจของพระองค์ในสถานการณ์บนโลกใบนี้ด้วยความรู้ทางฝ่ายจิตวิญญาณนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์